เดี๋ยววันนี้เราห่างหายจากการเล่นเกมอันนี้ไปนานมาก เราจะกลับมาเล่นน้อง ชื่ออย่างนี้เลย ชอบ ชอบตัวเอง โอเค นี่ข้อดีของไอ้หนึ่งเวอร์ชัน 1.6 นะ คือชอบตรงที่มันมีแบบ สัตว์เลี้ยงเพิ่มขึ้นมาดูดิ เยอะแยะเลย ชอบตรงนี้แหละ แล้วฟาร์มที่เราถนัดนั้นเราทำอะไรดี นี่คือมาจากเวอร์ชัน 1.6 นะ แต่ว่าเราจะไม่เล่น เราจะมาเน้นเล่น แบบเดิม รู้สึกว่ายังชอบแบบพื้นฐานอยู่นะทุกคน ถ้าใครชอบแบบไหนก็ลองมาคอมเมนต์แล้วบอกดู เผื่อเราจะสนใจในการทำแบบคลิปต่อๆไปนะ มาวันแรกได้อันนี้เหมือนเดิม ชึบ เฮ้ย หยิบถ้วยมาทำไม ทำความรู้จักชาวประชาชี ไป เสียงมันจะแตกๆหน่อยนะ เพราะว่า แบบคอมเรามีปัญหาใช้โปรแกรมเก่าในการอัดไม่ได้ เราเลยต้องใช้แบบตัว CapCut แทน ซึ่ง CapCut อะ ถ้าพูดดังนิดนึง หรือว่ามีอะไรแทรกมันจะแบบเสียงมันแตกๆอะเธอ เข้าใจปะ เคลียร์ฟาร์มก่อนเลยอันดับแรกเราจะ หาไม้เพื่อที่ จะทำกล่องเก็บของ เดี๋ยวเราหาหน้าตรงนี้แป๊บนึงแล้วเราไปปลูกต้นไม้ต่อ โอเคถึง50แล้วเราจะ ตัดมาไว้ตรงนี้ มาเคลียร์หิน เพื่อที่จะเพาะปลูกนะทุกคน เรียบร้อย เดี๋ยวเราทำอันนี้ด้วยทางเดิน ฉันชอบแบบเป็นทางเดินหินเพราะมันมีเสียงเดินด้วยนะ เดี๋ยววางให้ดูนิดนึง นี่เนี่ยมันมีเสียงอะไรฉันชอบตรงนี้แหละ เดี๋ยวเราเหลือเงิน500เดี๋ยวเราไปทักทายชาวบ้านนิดหน่อยแล้วก็ซื้ออาหารมาทำความสะอาดฟาร์มต่อ อาหารตรงนี้ได้เห็น ถือว่าโอเค ตอนนี้เนี่ยจะเป็นตรงรับ quest นะทุกคนก็คือถ้าใครแบบให้ของขวัญตามวันเกิดอะแบบหัวใจมันจะขึ้นเยอะกว่าปกติอะส่วนตรงเอ้ยข้างๆเนี่ยข้างๆถ้ามีรูปหัวใจขึ้นแบบนี้คือภารกิจเข้าแต่ว่าตอนนี้นั้นของกินยังไม่เปิดร้านยังไม่เปิดแวะทะเลก่อนแป๊บนึงเผื่อว่ามีหอยปูปลาโอ้สวัสดีครับมีคนอยู่บ้านไหมไม่มีโอ้คุณครูสวัสดีครับสวัสดีกัดก่อนสวัสดีเจ้าของร้านครับแล้วเราค่อยซื้อของกินเราซื้อเป็นสัตว์สองอันนะแล้วก็ไปได้เวลาทำความสะอาดบ้านกันแล้วมาเดี๋ยวเราทำความสะอาดฝั่งนี้แล้วกันโอเคเราทำความสะอาดแค่นี้พอแล้วก็ไปเข้าห้องนอนเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเอาสองอันมาปลูกราตรีสวัสดิ์ครับ โอเควันต่อมาดูซิ พรุ่งนี้ฝนตก แล้วก็ วันนี้ดวงไม่ดี เดี๋ยววันนี้ต้องตกปลาทั้งวันนะ เพื่อที่แบบพรุ่งนี้ จะได้มีแบบเลเวลถึงในการตก catfish เพราะว่า catfish อะมันจะมาแบบหน้าฝนไม่ใช่ มาตอนแบบฝนตกอะ มันจะมีแค่ตอนนั้นแหละ เขาบอกว่าให้ไปเอาเบ็ดตกปลางั้น ให้เก็บอันนี้กัน เก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อยเอาไปแค่จอบ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีงานนี่ไงที่บอกว่ามีภารกิจ มันจะขึ้นอย่างนี้เลยทุกคน เขาบอกว่า เราไม่มีสิ เรายังไม่ได้ปลูก เพราะฉะนั้น บ๊ายบายก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะข้ามฉากนี้ไปนะ เพราะว่ามันยาว นี่เขาให้ไปตกปลามา สวัสดีครับ สวัสดีครับ แต่ก่อนอันเนี้ยมันจะไม่ขึ้นว่าปลานะทุกคน แต่พอมาเป็นเวอร์ชัน 1.6 อะ มันเรียกว่าปลาแล้ว ไม่รู้ว่า มันจะเลี้ยงในบ่อปลาได้ไหม เดี๋ยวต้องรอดู เดี๋ยวเอาพวกนี้ไปเก็บที่บ้าน แล้วก็ไปตกปลาที่ ถ้ำ เช่น โอ้อะไรสักอย่าง อเล็กซ์ เดี๋ยวเราเก็บอันนี้แล้วก็ ขายสามอย่าง ไปได้เวลา ตกปลา เฮ้ย เรายังไม่ได้เคลียร์ทางนี่ เอานี่ไปด้วยไปเคลียร์ทาง หายากหายาก เนี่ยเราขึ้นไปฝั่งนี้ มีของป่าไหมนี่ไงของป่า เมื่อกี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะแบบขึ้นได้แบบสูตร แบบเมล็ดพันธุ์ป่าไม้มา โอเคนี่ไง สวัสดีค่ะ แกนิสัยดีนะ นี่แหละ เวลาเราเป็นลมหรือว่าแบบ อะไรอย่างเงี้ยแกจะชอบมาเจอเราตลอดเลย ไปตกปลายาวๆค่ะ ปลาตัวแรก ยังอยู่แบบอันนี้มันช่วยนะมันสอนมัน เป็นเริ่มแรกของ เริ่มเกม แถมมันก็จะน้อยๆหน่อย เนี่ยแถบมันน้อยทุกคน แต่ว่าที่แบบเลเวลของปลาแถบ ตามแบบช่วงเนี่ย ไอ เรียกว่าอะไรนะปลาคาร์ฟ เลเวลเขาเป็นแบบน้อยมากเลยสามารถตกได้ง่าย โจโจโคล่าโจโจหรือจาจานะจาจาโคล่า หีบหีบหีบให้หีบเอามา ไหนดูหีบซิว่าได้เหยื่อกลับ แต่ว่าตอนนี้เรายังใช้เหยื่อไม่ได้นะเก็บไว้ก่อนก็ได้ ถ้าได้อีกตัวหนึ่งจะแบบกลับไปเก็บของก่อนนะทุกคน เพราะว่ากระเป๋าเต็ม ไม่ได้ ได้แต่เนี้ย แต่ว่าเราจะเก็บไว้นะทุกคน เพราะว่ามันเอาไป สร้างบ่อปลาได้ แอบง่วงนะทุกคน แบบนอนๆอะแบบตกปลาไปนานๆแบบ ง่วงนอนแล้ว ยังไม่เต็มงั้นตกต่อไป ได้กระจา ไม่ไล่แล้วกระจาใช่ไหม โจจ้าหรือเปล่า เขาเรียกอะไรอะโจจ้า น้องโจน้องจ้าเลย กล่องของขวัญชิ้นที่สอง เขาเรียกอะไรนะหีบหีบ ที่หลงที่ลืมจริงๆเลยเรา ได้ชนิดใหม่มาแล้วก็ได้เหยื่อ ค่ะ ไปบ้านดีกว่า ของป่าค่ะของป่า สวัสดีครับ เดี๋ยวเราเฮ้ยมันยังไม่มีหีบอีกใบหนึ่งมาไว้ตรงเนี้ย งั้นเอาไว้ในนี้ก่อน แล้วก็อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย เดี๋ยว โคล่าเนี่ยเราขายไปเลย ไปตกปลาต่อวันนี้ตกปลายาวๆครับ นี่ ตัวนี้ตัวนี้ นี่ตัวนี้เลย ตัวนี้ปลาชุมครับ เราจะหาตัวนี้นี่แหละ แค่สตาร์ทแล้วก็ สปีด มันติดไวขึ้นนะแบบรู้สึกว่ามันจะติดไวขึ้น นี่ตอนนี้ราคาดีกว่าเพื่อนจริง ถ้าจำไม่ผิด มีไปที่3ของวันครับ ไหนดูสิได้แต่เหยื่ออีกแล้ว ถ้าเราเวลสูงขึ้นมันจะได้แบบของขวัญแบบ ไอเทมแบบเยอะกว่านี้ไหมหรือแบบดีกว่านี้ไหม รู้สึกว่าจะได้แค่เหยื่อ ที่ผ่านมา ให้มาแล้วนะแต่กระเป๋ายังไม่เต็มงั้นเราก็ต้องตกกันต่อไป เต็มแล้วมาบอกว่ากระเป๋าไม่เต็มเนี่ยเต็มเลย ไปกลับบ้านเดี๋ยวเราจะเข้านอนกันละเซบาสเตียน สวัสดีครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราถ้าแบบไม่มีภารกิจอะไรอ่ะ ก็น่าจะ แบบ เขาเรียกอะไรอะตกแคทฟิชนะทุกคน แต่ว่า มันน่าจะจบคลิปไปตรงนี้แหละเพราะว่า ง่วงแล้ว แค่2วันเองทุกคน ตกปลาเมื่อกี้คือง่วงมากเลยอ่ะไม่รู้ว่าเป็นเพราะอากาศแบบข้างนอกไหมที่แบบวันเนี้ยนะตอนอัดอ่ะ คืออากาศมันเย็นมากทุกคน เย็นสบายอากาศแบบฝนจะตกอะไรอย่างเงี้ย เหมือนอากาศแบบหลังฝนตกแล้วฝนกำลังจะตกอีกรอบหนึ่งอ่ะเข้าใจปะมันไม่ได้อบอ้าว ขายให้หมดไหนดูสิผลประกอบการวันนี้ได้อะไรเอ่ย มาขอดูผลประกอบการก่อนที่จะจากลา ผลประกอบการวันนี้ แพงสุดคือเจ้านี่จริงๆด้วยเนี่ยที่เคยบอกคือตัวเนี้ยแพงสุดเว้ย แต่ว่าได้มาแค่ตัวเดียว แต่โดยรวมแล้วอุ้ยเกือบพันอยู่นะถือว่าโอเคถือว่าแบบใช้ได้เลย เอาละค่ะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะถ้าใครอยากให้เล่นเกมแนวไหน เล่นเกม Stardew เนี่ยเล่นเกมเนี่ยแนวไหนเป็นแบบไหนก็สามารถเสนอมาได้นะแต่ว่าขอแบบไม่ร่วมมอดหรือว่า อะไรที่เกี่ยวกับมอดเพราะว่าตอนนี้คอมรับไม่ไหวแล้วคอมอีฉันกากนะคะทุกคน โอเคงั้นบ๊ายบาย